เท่าไหร่นะ
สองหมื่นเก้าพัน บาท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 
สองหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะสองหมื่นเก้าพัน บาทได้ชุดแต่ง S Sporty ไปครอบครองเลยครับผม
สวัสดีครับ พบกับพวกเราสองคนเช่นเคยนะครับผมเบียร์สดชอบไลฟ์สดครับ มาน้องตั้มนะ
สวัสดีครับ ตั้มจากเพจนิสสัน OK-DEE by ผู้จัดการบอยครับผม
อยู่ที่นิสสันเอเคชัวบางบัวทองนะครับเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมารีวิวเกี่ยวกับชุดแต่งเจ้าอัลเมร่านะครับที่เราเคยรีวิวมาแล้วประมาณ
ครับ
สองถึงสาม ชุดแต่งนะฮะแต่ชุดนี้ผมว่าน่าจะพิเศษกว่าชุดชุดที่ผ่านมานะตั้มนะเออมีพิเศษตรงไหนบ้างเดี๋ยวให้น้องตั้มอธิบายให้ฟังนะครับอ่ะเข้ามาใกล้ๆนะครับ
ครับผมใช่ฮะ ครับผมตามเข้ามาเลยครับผม ครับผมครับพี่เบียร์ตัวนี้ครับจะชื่อชุดแต่งว่าตัว S Sporty นะครับผม
อ่า S Sporty ครับผม
S Sporty ครับมันแตกต่างจากชาวบ้านตรงที่ตัวตัว S Sporty ครับจะมีด้วยกันทั้งหมดแปดชิ้นครับพี่
เฮ้ยปกติเขามีสี่ชิ้นห้าชิ้นนี้ก็ถือว่าเยอะนะ
ใช่ครับ
แปดชิ้นนี่เหรอ
อันนี้ อันนี้เยอะที่สุดเท่าที่ผมดูมาครับตัวนี้
โอ้โหแปดชิ้น
ครับผม
อ่ะ ไล่ไปเลยครับชิ้นไหนบ้าง
ครับเราเริ่มกันที่ตัวนี้เลยครับเป็นกระจังหน้า
ครับผม
V ครับ V Motion นั่นเองก็คือตัวเดิมของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นพวกกระจังหน้าโครเมียมใช่ไหมฮะแต่ว่าตัว
อืม อ่า
S Sporty นะครับเสริมด้วยเป็นกระจังหน้าดำตัด
ครับ
แดง
ครับ
ตัวแดงนี้ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับผม
โอ้ ขออนุญาตนั่งนะครับ
อ่าตัวแดงนี้ไม่ใช่สติกเกอร์ก็คือเขา
<laughs> พอดีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ
<laughs> เขาคือเขาติดลงไปในตัวกระจังตัว V ตัวนี้เลย
อ่าครับ
ถัดออกมาครับจะเป็นกระจังหน้าครับตรงนี้ก็คืออ่าผมค่อนข้างชอบนะชอบมากด้วยเพราะว่ามัน
อืม
มันด้วยความที่ดำตัดกับสีแดงเนี่ยมันทำให้อ่ารัศมีความความดุ
เขาเรียกว่าทำให้ตัวรถดูสปอร์ตขึ้น
ความหล่ออ่ะ อืม
อ่าดูสปอร์ตดูเท่อ่า
ใช่ครับคือคือมันมันคือมันทำให้ด้านหน้าของเจ้าตัวอัลเมร่าเนี่ยค่อนข้างมันดำเยอะอ่าแล้วมันดูดุดัน
อ่าใช่ต้องต้องตัดด้วยดำเออต้องตัดด้วยแดงอ่าเดินเดินด้วยแดงด้วยตัวรถก็สีขาวแล้วนะฮะสีขาวตัดดำก็สวยแล้วดำขาวแล้วมีลายแดงเขาเรียกว่าเพิ่มลวดลายขึ้นมาเพิ่มความเพิ่มเพิ่มลายเส้นเขาเรียกว่าเพิ่มลายเส้นให้ดู
ใช่ครับผม เนี่ย อืม ใช่ครับมันดูมีมิติอ่า
อ่าดูมิติ
ดูดุดัน
ดูความสปอร์ตขึ้นดูมีราคาขึ้นดูแพงขึ้นนะครับอ่าโอเค
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผมตามมาครับนี่ครับตัวเจ้า S Sporty ครับก็คือจะดูง่ายๆก็คือจะมีอ่าโลโก้ของทาง
อ่ามีโลโก้อ่าทับไว้นะครับ
อ่า
S Sporty ชัดเจน
ตัวสเกิร์ตนี้อยู่
โอเคสวยสวยสวย
อ่าถัดมาด้านข้างครับผม
ดูดีมีราคาตรงไหนต่อครับน้องตั้มครับ
นี่ครับชิ้นที่หกและเจ็ดอ่าก็คือจะเป็นอ่าตัวเขาเรียกว่าครอบกระจกมองข้าง
อ่า อืม
ครับผมก็คือปกติกระจกมองข้ามเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถอ่าครับพี่เบียร์ถ้าพอจำได้
อ๋อไม่ไม่ใช่สีดำอย่างนี้
ไม่ใช่ครับอันนี้ก็คือจะเป็นออกแนวแบบคนชอบความสปอร์ตอย่างที่พี่เบียร์บอกแล้วก็ชอบความที่มันแบบดูดุดุหน่อย
ครับ อ่า ครับผม
ครับผมมันก็เลยครอบดำทั้งอันแล้วก็ตัดด้วยแดงเลย
คือคืออธิบายนิดนึงไม่ได้พ่นสีนะครับกระจกมองข้างตัวนี้ไม่ได้พ่นสีนะจะเป็นชุดแต่งครอบเข้าไปนะฮะครอบเข้าไปทีหนึ่งนะครับอ่าครอบไปทีหนึ่งเราไม่ต้องไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องสีรถเลยนะครับตัวนี้ครอบเข้าไป
อืม ใช่ครับ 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 ใช่นะครับมันก็ดู
โอ้ดูดู
ดูดุดันครับดำแดงสปอร์ตด้วย
ใช่ใช่ เหมือนแบบ
อ่าแล้วก็นี่ครับ
ตุ้มหูอ่ะสวยๆ
อันนี้
อ่าด้านล่าง
อ่าตัว Sporty เนี่ยครับเขา ตัว skirt เอ่อ skirt ด้านข้างเนี่ยเขาจะจะไม่ค่อยล้นออกมา
อ่า
จะเขาเรียกว่าขนานไปกับตัวรถ
อ๋อจะแนบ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 ด้านละค่ะอ่า
อ่าแนบไปตัวเออแนบไปกับตัวรถครับพี่
อืม
อืมแต่จะไม่แบบดูแบบดูเทอะทะดูเลอะหน่อยแต่ว่ามันมันดูแบบ
อ่าใช่ใช่ใช่บางทีบางทีในการก้าวลงรถจากรถอย่างเงี้ยถ้าเราถ้าสเกิร์ตมันออกมาเยอะอย่างเงี้ยบางทีเราก็เท้าเนาะเท้าไปโดนเนาะ
ใช่ครับ บางทีก็เผลอไปเหยียบ
อ่าเท้าไปโดนแล้วสีมันก็จะถลอกนะครับเออเออดีดีดีจุดนี้ดี
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ถือว่าถือว่าออกแบบดี
ใช่ครับ แล้วก็จะครับไม่ลืมครับ
อ่า
ตรงนี้ก็ยังมีอ่าตัวเป็นโลโก้ของ S Sporty อยู่เหมือนเดิมครับผม
อืมโอเคครับผมก็คือว่าทุกชิ้นส่วนเขาตีตราไว้หมดนะครับเพราะว่าถ้า
ครับผม ใช่ครับ
ไอเขาเรียกว่าเอาเอาเขาเรียกว่าตัวไอค่ายอื่นเนี่ยไปเลียนแบบเขาเนี่ย มันไม่ได้เลยตัวนี้ต้องเป็นของเขาอย่างเดียวนะครับอืม
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็อันนี้ครับผมขอ present เลยก็คือตัวนี้ก็คือเป็น
ยาเฮ้ย
สปอยเลอร์แบบปีกยก
สปอยเลอร์แบบใหม่เนี่ย
อ่าครับปีกยกคือถ้าแบบใครเล่นพวกอ่าสมัยเด็กคือพวกทามิยาอ่าจะเป็นแบบปีกแบบนี้ครับ
อืม
<laughs> ค่อนข้างฮิตอ่า
เออ
ปีกพวกนี้จะเห็นได้บ่อยในพวก Formula One นะครับเป็นพวกปีกยกใช่ครับเป็นรถแข่ง Formula One อ่า
รถแข่งรถแข่งอ่า เฮ้ยของเราก็มี
เป็นมีอะไรที่
จี ที อาร์ ไงของเราอ่ะ
อ๋อ จีที
เอออ่า
อาร์ ก็มีครับ แล้วแต่ว่าใครจะตกแต่ง custom เป็นแบบไหน
ใช
แต่ว่าตัว S Sporty เนี่ยคือเขาจะให้แบบปีกนกมา
่ เป็นปีกอ่าเป็นปีกยก
อ่าเป็น สปอยเลอร์แบบ
ปีกยกขึ้นนะครับอ่าปีกยกขึ้นอย่างนี้ครับ
อ่าใช่อันนี้ก็คือเหมือนเดิมครับ ด้านสปอยเลอร์เขาก็จะช่วยเรื่องอ่า aerodynamic ก็คือเขาจะลมมาเขาจะกดตูดทำให้แบบตูดมันไม่ย่อน
อ่าใช่ครับ ท้ายไม่ปัดอ่าท้ายปัดไม่ร่อนอ่าเฮ้ยสวยสวยสวย
อ่าท้ายไม่ปัดใช่ครับผม อ่าครับผมเนี่ยครับก็คือจะเป็นเหมือนเดิมก็คือเป็นอ่าตัวพื้นเขาจะเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีแดง
อืม สีดำ อืม
อ่าตัวสีแดงก็คือเขาจะเอ่อเขาทำสีลงไปเลยนะครับ ไม่ใช่สติกเกอร์เหมือนเดิม
เป็นดำเงานะฮะไม่ใช่ดำด้านนะดำเงา
ครับผม อ่าใช่เป็นดำเงาครับผมอืมพ่นแลกเกอร์เรียบร้อย
สวยครับสวยสวยตัวนี้สวยมึง เออเฮ้ยแจ๋วว่ะ
อ่าถัดลงมาครับผมพี่เบียร์ฮะ
ตรงไหนอีกครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอ่าสเกิร์ตล่าง
เฮ้ยอันนี้มันโบคู่เลยว่ะ
อ่าครับเป็นโบคู่แล้วก็ท่อเขาทำให้ละเอียดค่อนข้างดีฮะก็คือจะเป็น
เอ อ
คล้ายๆจะเป็นอ่า
อ๋อเขาเรียกว่ามีมิติ
เออใช่เกือบ
ในการมองเนี่ยเหมือนท่อจริง
ครับเป็นท่อจริงคล้ายๆท่อจริงแล้วพอพ่นสีเป็นพวกสีอะเขาเรียกว่าให้ไฟมันคล้ายๆท่อไทเท
เข้าไป เออ อ่าอ่าไทเทใช่ไทโอเค
ไทเทเนียมอ่าประมาณนั้น ครับผมก็นี่ครับให้ท่อให้รายละเอียดดีมากเคาะแล้วคล้ายโลหะ
อืม
อืมแล้วก็นี่ครับลืมไม่ได้เลยตัวนี้เป็นอ่าไฟเบรก ไฟเบรกที่เพิ่มขึ้นมาให้ครับ ตัวนี้คือ
อ๋อไม่ใช่ตัวสะท้อนแสง
ไม่ใช่ครับ อันนี้คือไฟขึ้นไฟขึ้นตรงนี้ได้เลย
เป็นไฟเบรกด้วย ขึ้นคือขึ้นตัว ตัวไฟเบรกตัวที่สามเราขึ้นตัวนี้ด้วย
อ่าไฟเบรกดวงที่สามอ่า ใช่ครับก็คือเหมือนไฟเบรกดวงที่สี่ครับผม
อีย่า เฮ้ยเท่ว่ะเท่ว่ะ
มามาพร้อมกับ diffuser ครับก็คือตัวไล่รีดอากาศด้านล่าง
คีบไล่อากาศด้านล่างครับผม
ใช่ครับผมนะครับแล้วก็ไม่ลืมครับจะมีอ่าโลโก้
อื ม
S Sporty
โอ
ประดับอยู่ไว้ทุกชิ้น้ส่วนครับผม
ปาดสิตัว รอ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 แน่นอนแน่นอน
เนี่ยฮะ ครับผมส่วนด้านข้างฮะอ่าผมก็แนะนำก็จะเป็นทับทิมอย่างที่พี่เบียร์บอกอะฮะ
แน่นอนแน่นอน อ่าสะท้อนแสง
มีครับผมแต่ว่า
ก็คือว่าตัวสเกิร์ตของเราเนี่ยจะไม่ไปปิดตัวสะท้อนแสงนะครับก็ยังเห็นอยู่ครับผม
อ่าใช่ครับ นะฮะก็คือจะเป็น
สวยงามสวยงาม
ทุกทุกชิ้นส่วนนะครับไม่ได้ใช้สติกเกอร์เลยครับก็คือทำสีพื้นเป็นสีดำแล้วก็ใช้สีแดงลงไปเลย
เออ อ๋อใช่ใช่ครับไม่ใช่สติกเกอร์ฮะ
อ่าใช่ครับลองรูปดูได้ครับ
เพราะถ้าเป็นสติกเกอร์เนี่ยใช้ไปนานโดนแดดโดนฝนเนี่ยจะลอก
อ่าลอกแน่นอน
แต่ตัวนี้เขาพ่นพ่นเป็นแถบสีสีแดงนะครับเออเออดูดีดูดีดี
ใช่ครับ กาวดีแค่ไหนก็ลอกครับผม
ออกแบบได้ดีรอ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 
ครับผม นะครับผมมาครับเรามาจัดโปรกัน
ครับผม
ให้ผู้ชมทางบ้านครับผมโปรมันเป็นยังไงบ้างครับพี่เบียร์โปรตัวนี้
เออล้อปัดเงาก็สวยเนี่ย
รับบัตรเงาก็มีครับแถมให้ทุกคันอยู่แล้วไม่ต้องขอเราจัดให้
เออ ล้อล้อปัดเงาเอ้ยมันดูเป็นเขี้ยวดีนะ เป็นเขี้ยวเป็นเขี้ยวเออ
ใช่ครับใช่คือคือมันคือเขาเขาค่อนข้างให้มิติดี
อืมอืม
อ่าให้มิติ
แล้วแล้วล้อล้อปกติเป็นไง
ล้อปกติจะเป็นสีเทาครับสีเทาสีปกติ
สีเทา ก็คือเป็นล้อนี่แหละ
ล้อแม็กตัวนี้แต่ว่าเราไปปัดเงาให้
อ๋อก็คือก็คือเราเอาล้อจริงนะฮะเขาเรียกว่าเอาล้อจริงจากโรงงานนะฮะแค่ไปทำสีแล้วปัดเงานะครับไม่ใช่ล้อข้างนอกนะ
ใช่ อืม ใช่ครับ
อ่านี่คือล้อจริงเลยยางจริงนะครับยางจริงนะอ่าแค่ไปปัด
ครับผม
ทำเป็นสี two-tone
ใช่ครับใช่ใช่
อ่าปัด สวยสวยสวยดูดีมีราคา
งานดีนะฮะงานดีงานละเอียดครับผม
เท่เท่เท่เอ อจวดจวดจวด
ครับพี่เบียร์แล้วเป็นไงบ้างครับโปรตัวนี้
โปรโมชั่นตัวนี้นะครับ พิเศษสุดภายในเดือนนี้นะฮะ พิเศษสุดเลยภายในเดือนนี้แล้วก็
ยังไงพี่
ของโชว์รูมนิสสันเอเคชัว
อืม
ทีมดีบีวายผู้จัดการบอยนะฮะทีมขายดีนะฮะบีวายผู้จัดการบอยแล้วก็นิสสันเพจโอเคดีนะฮะอย่าลืมนะฮะนิสสันโอเคดีนะครับ ติดตามเราณช่วงนี้เลยภายในเดือนนี้เราให้เลย
เท่าไหร่ครับพี่
เฮ้ยได้ไว้ขึ้นไปหลักสามไม่เอาอย่างนี้ว่ะ
คิดนานจัง
ผมเพิ่มเพิ่มเติมให้เลยเป็นสองเลยว่ะ
สองเลยเหรอ
สองอะไรตั้งมาสองอะไรสองอะไรดี
ผมว่า
จริงๆพี่ตั้งเป็นสามแล้วก็สามไปปลายนะแต่ถ้าเดือนนี้เอาพิเศษกว่าอ่ะไหนๆเราก็บอกว่าเป็นพิเศษแล้วเอาสองอะไรสองอะไรอ่ะ
อ๋อ ผมชอบ ผมชอบเลขเก้าผมคิดว่าสองเก้า
เลขเก้า สองเก้า
ใช่ครับ
สองเก้าเก้าหรือไง
อ่ะผมคิดว่าสองเก้าเก้าเพราะผมชอบเลขเก้า
อ่าตั้มให้สองเก้าเก้านะครับผมให้สองเก้าครับไม่มีเก้าเก้า
อ่าก็คือแค่สองหมื่นเก้าครับพี่
<laughs> ใช่ครับผม
สองหมื่นเก้าคือได้ชุดแต่งแบบนี้เลย
เอาไปเลย ใช่ครับชุดแต่งแบบนี้เลยครบครันเลย
รายละเอียดเขาดีมากฮะผมบอกเลยแปดชิ้นนะพี่
ใช่ครับ เนื้องานดีงั้นเนื้องานเป็นเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็น
อืม
อ่าอะไรเขาเรียกว่าไม่ใช่ไฟเบอร์มันเป็น
มันไม่ใช่ไฟเบอร์ครับมันไม่ใช่ไฟเบอร์เขาเรียกอะไรพลาสติก
อ่าเป็น
พี ยู ครับผมจำไม่ได้ผมไม่แม่นอ่า
อ่าใช่ครับ ค่อนข้างออกแบบดีนะครับลายลายสีสีไม่เพี้ยนนะครับสีเดียวกับตัวรถเลยสีไม่เพี้ยนไม่อ่าสีคือพ่นมาเนี่ยคือสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ
ใช่ครับสีเดียวกับตัวรถไม่เพี้ยนฮะ ใช่ครับ
ไม่เหลืองกว่าไม่ขาวกว่าคือดูดีอ่ะดูดีอ่ะตัวนี้
อืม ใช่ครับ
อืมรอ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 มากครับผม
แล้วโปรโปรเท่าไหร่นะพี่ย้ำอีกทีดิ
โปรโมชั่นสำสำหรับเพจนิสสัน OK-DEE นะครับ แค่ ส หมื่นเก้าพัน บาท
อืม
ถูกจังราคารถก็หกแสน
แปดชิ้นแบบนี้นะฮะ
ราคารถก็หกแสนสามเก้าหมื่นแล้วเออหกแสนสามเก้าหมื่น
อืม ใช่ครับ
ใช้เงินออกรถแค่สองหมื่นเก้า
ใช่ครับ
ได้ชุดแต่งนี้ด้วยเทพเจ้าแม่เจ้าจอพระเจ้ามาก
โอ้ อืม ก็คือเนี่ยครับก็คือหล่อไปจากออกไปจากโชว์รูมเลยอืม
โอ้ ไม่มีที่ไหนแล้วครับบอกให้เลย
ไปรับสาวต่อได้เลยเท่ๆอย่างเรา
เออไม่มีที่ไหนแล้วไม่มีที่ไหนแล้วได้เยอะขนาดนี้นะครับได้ทั้งประกันภัยชั้นหนึ่ง
ครับผม อืม
ได้ทั้งชุดอุปกรณ์มาตรฐาน
อืม
อุปกรณ์มาตรฐานมีอะไรบ้างครับตั้ม
ก็เป็นอ่า เป็นพวกฟิล์มฟิล์มนี่แนะนำเลยครับเป็นฟิล์มไฮคูเซรามิกอย่างดีครับรับประกันเจ็ดปีเคลมได้ทั่วฟ้าเมืองไทยครับคุณจะไปเคลมที่ไหนก็ได้ เคลมได้หมดครับมีปัญหาเคลมได้เลยภายในเจ็ดปีครับผม
อืม โอ้โหมีอะไรครับนอกจากฟิล์มแล้ว
ก็จะมีพวกเอ่อของมาตรฐานครับกันสาดทาท้าย
เคลือบสีเคลือบสีป้องกันสนิม
เคลือบสีอันนี้ก็มีอยู่แล้วครับ
อันนี้ยังอย่างละห้าปียี่สิบครั้ง
ใช่ครับมีให้ฮะ
อ่าก็ป้ายทะเบียนป้ายยางพวกนั้นมีให้อยู่แล้วนะครับผมมีให้อยู่แล้วนะฮะ
อ่า ครับผม
ซื้อที่เพจ โอ เค ดี นิสสัน โอ เค ดี นะครับนิสสัน โอ เค ดี นะครับหรือติดต่อที่บริษัทนิสสันเอ็กเคชัว
ครับผม
บางบัวทองนะครับสำนักงานใหญ่นะฮะครับผม
ครับผม
ติดต่อที่ทีมขายดีนะฮะ บี วาย ผู้จัดการบอยนะครับ บี วาย ผู้จัดการบอยนะครับ ติดต่อทางเราได้เลยนะครับเราตอนนี้เราจะก็จะทำเป็นทั้งเพจทั้ง YouTube นะครับ Facebook ไลน์ ติดต่อเราได้ทุกช่องทางนะครับติดต่อเขาเราได้ทุกช่องทางเข้าไปเข้าไปที่นิสสัน โอ เค ดี นะฮะ โอ เค ดี ติดต่อได้เลย บี วาย ผู้จัดการบอยนะครับ โอเควันนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับน้องตั้ม
ครับ ก็ขอเน้นย้ำอีกทีนะฮะก็สำหรับตัว
อ่า
อัลเมร่าชุดแต่ง S-Sporty ตัวนี้ก็ใช้เงินแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฮะ
สองหมื่นเก้าพัน
ได้ตัวนี้ขับหล่อๆออกไปจากโชว์รูมไปรับสาวต่อได้เลยฮะ
โอ้สุดยอดไปจัดไปเดี๋ยวไงมีรีวิวหน้ามีอะไรเด็ดๆเดี๋ยวมาไลฟ์กันอีกทีนึงมาไลฟ์โชว์อีกทีนึง
ครับผม
อ่าเดี๋ยวไงเดี๋ยวไงซื้อรถนะครับเดี๋ยวแถมมะพร้าวให้เต็มคันเลยครับ
เออ มะพร้าวอีกแล้วเหรอ
<laughs> โอเคงั้นเราสองคนเบียร์สดแล้วก็น้องตั้มลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับผม วันนี้สวัสดีครับ